เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
มีใครหลายๆคนมักบอกว่าได้แรงบันดาลใจดีๆในการทำอะไรสักอย่างมาจากธรรมชาติ และผู้แทนธุรกิจรายนี้ก็คืออีกหนึ่งคนที่ใช้ธรรมชาติผสานกับความรู้ด้านศิลปะมาปั้นแต่งจนกลายเป็นนกหวีดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม และไม่ใช่แค่ความรักในธรรมชาติและงานศิลปะจนก่อเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเหล่านี้แค่นั้นนะคะ ผลงานของพวกเขาภายใต้กลุ่ม Nature Work ยังใส่แนวคิดปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติลงไปด้วยทุกชิ้น ซึ่งพวกเขาตั้งใจที่จะส่งต่อแนวคิดดีๆเหล่านี้ไปสู่หัวใจของลูกค้าทุกคนค่ะ
งานนกหวีดเราขายคอนเซ็ปต์เสียงจากขุนเขา เราต้องการที่จะบอกเขาว่ายังมีคนเล็กๆอยู่บนภูเขานะ ก็เลยใช้นกหวีดเป็นตัวส่งสัญญาณค่ะ
ในปัจจุบันสินค้าแฮนด์เมดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกำลังเติบโตและแพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสินค้าที่เจาะกลุ่มตลาดบนหรือไฮเอนด์ซึ่งต้องการความประณีตในชิ้นงานและสร้างขึ้นมาในจำนวนจำกัด
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เผาไม่ได้แต้มสีเนี่ยเขาก็ยังเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้ ดินมันเป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิต
เสียงนกหวีดจะแตกต่างไปตามขนาดและรูปร่าง ซึ่งสามารถเลียนเสียงนกบางชนิดได้ด้วยล่ะค่ะ โดยมีเคล็ดลับอยู่ที่การจัดรูปปากเวลาเป่า และการปิดเปิดนิ้วที่รูนกหวีด ซึ่งช่วยให้นกหวีดดินเผานี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากเลยล่ะค่ะ
ตอนแรกเขาเห็นรูปแบบก่อนเนี่ยเขาสนใจแน่นอนเพราะสีสันแล้วก็นก
ทางกลุ่ม Nature Work ที่ถือว่าเป็นแหล่งรวมคนรักธรรมชาติของจังหวัดเชียงราย ยังมีสินค้าอีกมากมายที่ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ส่วนหลายๆส่วนที่มันเป็นงานวัฒนธรรมของเขาก็ต้องอาศัยความรู้จากเขา ส่วนที่เป็นงานทางกระแสธุรกิจก็ใช้ในความรู้ของพี่ ความเกื้อหนุนกัน เพื่อนคู่คิดคือไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน
สิ่งใกล้ตัวจากธรรมชาติอาจสร้างสรรค์เป็นธุรกิจได้ เพียงแค่คุณรักที่จะทำอย่างจริงใจค่ะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด